สวัสดีครับ สวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอลคนขับรถบัสลำเพลิน Official ครับพี่น้อง ขณะนี้อีหลามาฮอดแล้วครับพี่น้องครับ นี่เป็นบรรยากาศครับพี่น้องโอ้ <laughs> โทษครับ เห็นรถเข้ามาปุ๊บเต็มเลยพี่น้อง บรรยากาศก็ดีดียามกลางเว็น
บ่รู้ว่าสิเอาเสื้อลงขายบ่มื้อนี้
มีคนถามหาอยู่ครับ
บ่แม่นบ่รู้เราสิเอาลงขายบ่เพราะมันดึกแล้ว
บ่ แต่ว่ามีคนถามหาอยู่เดะ
ถ้าขายแล้ว
ถ้าเกิดเราตั้งไว้อยู่นี่ก็ได้ แล้วก็คนถามก็บอกให้ย่างมานี่ก็ได้ เราบ่ต้องเอาออกไปพู้น เพราะว่ามีคนถามหาหลายอยู่ ผมก็
เพราะว่าก็บอกให้ว่าเอามา
ตอบบ่ได้ ตอบบ่ได้ <laughs> ผมตอบบ่ได้ไง ผมบ่รู้ไง <laughs> เออ
ว่าว่าเอามา
ผม ผมก็เลยว่าต้องท่าน้องมา ค่อยมานี่ครับ แม่นครับ <laughs>
เมื่อยท้องมันเศร้าอยู่
บอสนนท์ก็มาแล้วครับน้องอิงก็มาแล้วเหลือแต่บอสโจครับนี่เราเตรียมสถานที่จอดไว้ให้ครับ <laughs> เตรียมสถานที่ไว้รอครับ คุยกับเจ้าของพื้นที่ครับ แล้วก็เตรียมสถานที่ไว้รอครับ นี่เพิ่นเห็นรถเพิ่นก็ย่างนำเข้ามาเลยครับ ส่วนที่เหลืออยู่หน้าเวทีก็บ่ทันรู้ก็บ่ทันมาครับพี่น้อง แต่ว่าคนมาหลายคัก
เอาพาพี่ออยไปเที่ยวตลาด
โอ้บ่เป็นหยังดอก
ไปซื้อขนม อ๋อ
<laughs> ขอบคุณครับ
เอาไปเที่ยวของกิน
ไปเที่ยวจั่งใดบ่สบายบ่ได้เฮ็ดงานสองมื้อแล้วแม่นครับ
เนี่ยเป็นยังจ้ะ
แบบเป็นแบบบ่มีแรงยกของหนักหลายแล้วบ่มีแรงครับ ยกของหนักบ่มีแรงยกบ่ได้ครับ จนได้ยืมรถพ่อไปหาหมอตอนจวนอยู่
เนี่ยเดี๋ยว
แม่นครับ
พักผ่อน อากาศมันเปลี่ยนหลาย
มื้อนี้บ่มีคนได้ให้ไปช่วยยามยามช่วยยามค่ำเข้าไปเฮ็ดข้างใน คนบ่มี เข้าไปเลยบ่จักกระเป๋า
เอาไปทำอีกก่อนเอาแต่ของไอ้
เดี๋ยวค่อยออกมาเอาใหม่ก็ได้ เดี๋ยวค่อยออกมาก็ได้ ยังบ่กล้าย่างครับพี่น้องย้านลิขสิทธิ์ <laughs> ยากแรงนำลิขสิทธิ์ครับพี่น้อง มาแล้วมาแล้ว มาแล้วครับพี่น้องอ่า เอฟ ซี กำลังหุ่มครับพี่น้องกำลังรอถ่ายรูปขอถ่ายรูป แดดออกแดดแห้งแต่บ่ฮ้อนมื้อนี้ ลมเย็นเย็น <laughs> ครับ คลื่นหลายแห้ง <laughs>
โอ้ยวันนี้
อ่าครับพี่น้อง
เจอแล้วคนเก็บได้ก็จะโทรมาหา
เพราะว่ามื้อนี้เราเล่นแต่เว้นนะครับพี่น้องเล่น
มีเงินสดเจ็ดร้อยได้มีเงินได้บัตร
เล่นเล่นหนึ่งทุ่ม เพราะว่าข้างบนก็เริ่มซาวเช็กเริ่มตลกเริ่มขึ้นแล้วครับพี่น้อง
ขอถ่ายรูปนะจ้า
ขึ้นเวทีแล้วเมื่อกี้ ร้องเพลงคนเบิ่ง ไปลองสองเพลงเสียสองพัน
ฮะ <laughs>
เช็คซาวพ่อเช็คซาวแทนแล้ว ถ้าส่งข้อลายเส้นมาดิ เป็นดาราแล้วดิ จะไปปากเอาเงิน เอา เอาไหมเอา
ครับเข้าไปแล้วครับพี่น้อง ส่วนเราก็ ออกมาข้างนอกก่อนครับตอนนี้เพราะว่า เสียงเพลง ค่อนข้างจะดังครับพี่น้อง เคลียร์ปิดไว้ อื้อ โทษนะครับ กันไหวครับยังเหลือเพราะยังเหลือรถบอดอยู่อีกคันหนึ่งครับพี่น้อง บรรยากาศดีค่อนข้างดีดีมากเลยนะครับพี่น้อง เป็นบรรยากาศด้านหลังเราครับ เป็นหลังเวทีครับพี่น้อง ก็ยังมี เอฟ ซี แฟนคลับที่อันนี้ก็เขามาถามซื้อเสือให้ครับพี่น้อง ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศรอบๆครับพี่น้องครับ แต่ตอนนี้ก็เดี๋ยว ให้ผมเหรอ
เอ๊ะให้ผมเล่นสีชมพูนี่นะให้ผม ให้ลูกสาวไปเล่นบิงโกมาได้
เฮ้ยลูกลูกสาวผมก็มี
ไหน
<laughs>
ของหมดหรือยัง มีเสื้อเหรอ ขายมีเสื้อไหม
มี
เอาเสื้อมา
เอามาอยู่